สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับทางช่องคนเกษตรอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้มาดูการเตรียมพร้อมสำหรับ การ จัดการเพื่อที่จะทำการ ใส่ปุ๋ยนะครับ การที่เราจะใส่ปุ๋ยแต่ละครั้งแต่ละรอบนะครับเราจะต้อง จัดการวัชพืชนะครับก็คือพวกหญ้าพวกนี้นะครับ ให้สะอาดเลยนะครับให้สะอาดเลยเพราะในช่วงที่หญ้ารกนะครับ หญ้าพวกนี้ก็ มันก็จะแย่งธาตุอาหาร จากโคนต้นทุเรียนนะครับที่ อยู่ติดกับโคนต้นนะครับ เพราะว่าเขาหญ้านี้เขาต้องการธาตุไนโตรเจนสูงนะครับ เขาแย่งไปไม่เป็นไรครับต้นทุเรียนเราก็แค่ใบเหลืองนะครับก็แค่ใบเหลือง แล้วพอเราจัดการนะครับ ปราบวัชพืชตัดหญ้าเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ เขาก็กลายเป็น ธาตุไนโตรเจนกลับลงสู่ดิน ให้ผลประโยชน์กับ รากทุเรียนเราเหมือนเดิมให้ผลประโยชน์กับต้นทุเรียนเราเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นปุ๋ยที่เราใส่ไปสรุปว่า มันก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ เมื่อเราจัดการโคนต้นเสร็จสับเรียบร้อยนะครับ ปัญหาที่เราเห็นอยู่นี่นะครับส่วนใหญ่แล้วทุเรียนจะใบเหลืองใช่ไหมครับ เพราะสวนเรา รกนะครับ บางท่านไม่รกก็ ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ารกนี่ใบทุเรียนจะเหลืองนะครับ ทีนี้การให้ปุ๋ยนะครับปริมาณการให้ปุ๋ยแต่ละครั้งแต่ละรอบ ก็ให้เราสังเกต ความแข็งแกร่งของต้นนะครับต้นไหนที่ มันสวยอยู่แล้วมันเข้มอยู่แล้วเราก็เบามือหน่อยนะครับไม่ต้องใส่เยอะ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับต้นประมาณนี้ของผมนี่ ก็ใส่ประมาณต้นละ1กำมือนะครับ ต้นไหนที่สวยอยู่แล้วเราไม่อยากให้เขาอวบอ้วนเกินไปนะครับ ไม่อยากให้เขาอวบอ้วนเกินไปเราก็ใส่เพียง แค่ ครึ่งกำมือก็พอนะครับ แต่ขยันใส่นะครับ การดูแลทุเรียนนะครับ ต้องดูเป็นต้นๆเลยนะครับต้องดูเป็นต้นๆอันนี้ต้นนี้ผมยังไม่ได้เสริมรากนะครับ ต้นนี้ยังไม่ได้เสริมรากนะต้นทุเรียนท่านดูครับต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ โตมากนี่พื้นเมืองนะครับ2ต้นต้นนี้กับต้นนี้ ต้นพันธุ์ดีเริ่มแพ้แล้วนะครับนี่ที่เขาบอกว่า ทำไมจะต้องเอา ทุเรียน พื้นเมืองนะครับมาปลูกเพื่อเสริมรากนะครับมันก็เห็นได้ชัดนะครับทั้งที่เราปลูกต้น พันธุ์ดีไปก่อนนะครับเสร็จแล้วพื้นเมืองนี้ผมเอามาปลูกทีหลังนะครับ เขาโตเร็วมากนะครับเขาโตเร็วมากเพราะนั้นการจัดการ ควบคู่กันไปนะครับใครที่พอจะหาต้นทุเรียนพื้นเมือง มา ปลูกไว้ข้างๆต้นแล้วก็ไว้เสริมราก ก็ทำได้ไม่ยากนะครับทำได้ไม่ยากก็ลองทำดูแต่บางท่านก็ไม่ชอบนะครับ เข้าใจว่ามันเป็นภาระกับต้นหลักนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ นี่ให้มาชมนะครับหลังจากที่รกอยู่หลายวัน รกอยู่หลายเดือนนะครับ ก็เพิ่ง <coughs> มีเวลามาจัดการวันนี้ถือว่าจัดการเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับดู นะครับรอบๆบริเวณถนนก็จัดการเรียบร้อย นะครับบริเวณริมถนนเราก็ต้องจัดการนะครับเพราะว่าถึงแม้เราไม่ปลูกทุเรียนแต่ว่ามันจะเป็น ที่หลบซ่อนแมลงศัตรูของทุเรียนเรานะครับ เพราะนั้นเราจะต้อง จัดการนะครับอย่าไปประหยัดน้ำมันอย่าไปประหยัดค่าแรงนะครับ การจัดการต้องละเอียดนะครับ ต้องละเอียดเราอย่าคิดเพียงว่าประหยัดน้ำมันนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นทุเรียน ระยะชิด3x10 เมตรนะครับ ก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็มาแค่ ให้ท่านได้ชมนะครับหลายคนคิดถึงว่าเอ้ย ของผมนี่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้วนะครับ เห็นเงียบไปด้วยภารกิจนะครับไม่ค่อยว่างงานประจำ ไม่ค่อยว่างก็ช่วงนี้หยุด 2-3 วันนี้ก็ มาจัดการทีเดียวเรียบร้อยนะครับ ท่านดูโคนต้นนะครับสวยมากนะครับ โคนต้นนี้ใหญ่มากเลยนะครับนี่มันเริ่มแผ่นแล้วนะครับ มันเริ่มแผ่นแบบนี้นะครับเหมือนหางนกยูงแล้วนะครับนี่ เพราะว่าการปลูกระยะชิดนะครับเราจะต้องให้มันแผ่นออกข้างแบบนี้นะครับ แผ่นออกข้างแบบนี้ เพื่อที่จะ ไม่ให้กิ่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้ มาชนกันนะครับนี่ต้องให้แผ่นแบบนี้นะครับ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ พามา ให้ท่านได้ชมการเตรียมการนะครับก่อนที่จะ ทำการใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับ ปุ๋ยทุเรียนนะครับท่านสามารถที่จะหาซื้อในท้องตลาดก็ได้นะครับพวก ต้องใส่คู่นะครับเคมีกับอินทรีย์นะครับปุ๋ยอินทรีย์ก็ ต้นประมาณนี้ก็สัก2แก้วนะครับต่อครั้งนะ ต่อครั้งเว้นสัก 2-3 เดือนค่อยมาใส่ทีนะครับต้นละ2แก้ว ส่วนเคมีก็ต้นขนาดนี้ก็1กำมือนะครับ1เดือนครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ถ้าต้นไหนที่ท่านว่ามันสวยแล้วท่านไม่อยากให้มันอวบมันอ้วนเกินไป ต้องการให้มันแข็งแกร่งต้านทานลมได้ต้านทานโรคได้ ท่านก็เบามือนะครับเบามือแต่ทุกครั้งท่านต้องใส่นะครับ ทุกครั้งท่านต้องใส่นะครับเพราะว่าปุ๋ยเคมี มัน ทำให้ทุเรียนเรานี่ดึงไปใช้ได้เร็ว นะครับทำให้ทุเรียนเรานี่ดึงไปใช้ได้เร็วเพราะนั้น ท่านจะต้องใช้คู่กันนะครับไม่นั้นทุเรียนของท่านจะโตช้า โอเคครับคลิปนี้ก็ ขออนุญาต ลา FC ไปก่อนนะครับ หรือท่านที่ต้องการอยากจะได้ปุ๋ยของทางสวนคนเกษตรจชตนะครับ ก็สามารถที่จะ ทักทายมาได้นะครับ ทักทายมาที่ผมได้ ทางสวนก็มีปุ๋ยทุเรียนเล็กจำหน่าย แล้วก็กล้าพันธุ์ทุเรียนที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ ก็มีจำหน่าย เป็นพันธุ์ทุเรียนมูซันคิงนะครับ อยากจะได้รับคำแนะนำ ในการปลูกก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ตาม ID ไลน์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอ โอเคครับ คลิปนี้ก็ ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ